ก็นะครับเริ่มจากครับตัวที่อยู่ทางซ้ายมือผมครับผมเป็นแบรนด์ครับ Optimum แบรนด์เยอรมันผลิตจีนครับรุ่น บี เอฟ ยี่สิบ แอล วี นะครับผมอ่ารุ่น บี เอฟ ยี่สิบ แอล วี นะครับตัวนี้ใช้ไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับผมหัวเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับผมปรับรอบด้วยไฟฟ้านะครับผมโอเคตัวถัดมาครับผมตัวนี้นะครับเป็นรุ่น บี เอฟ สิบหก วี นะครับผม บี เอฟ สิบหก วี เอียงหัวซ้ายขวาได้ครับใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เหมือนกันปรับรอบด้วยไฟฟ้านะครับผมส่วนอีกสองเครื่องครับเดี๋ยวไปดูส่วนตัวนี้นะครับรุ่น เอส เอ็ม สิบ เอ็กซ์ สอง นะครับผม เอ็กซ์ สอง แอล นะครับ L คือ long table นะครับผมตัวนี้ครับใช้กับไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับผม หัวเอียงได้นะครับแต่ว่าเอียงทั้งเสานะต้องคลายเสาแล้วเอียงนะเอียงทั้งเสานะฮะตัวนี้ใช้กับไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์เหมือนกันครับผมส่วนอีกรุ่นหนึ่งครับรุ่นเล็กสุดนะครับผมก็จะเป็นรุ่น เอส เอ็ม สิบ เอส เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับผมตัวเครื่องนะครับเอียงเสาเหมือนกันครับไม่ได้เอียงหัวนะเอียงที่เสานะต้องคลายน็อตที่เสานะเพื่อเอียงทั้งเสานะใช้กับไฟบ้านเหมือนกันนะครับผมปรับรอบด้วยไฟฟ้าอ๋อครับผมกลับมาที่นี่ครับ มันยังมีอีกรุ่นหนึ่งครับผมก็คือรุ่น เอส เอ็ม สิบ เอส เอ็กซ์ สอง แอล ซึ่งเป็นมอเตอร์ brushless ครับตัวนี้นะครับถ้าเกิดตัวนี้เลยนะเป็นมอเตอร์ ดี ซี นะครับผมสามร้อยห้าสิบวัตต์ถ้าเกิดอีกตัวหนึ่งครับเป็นมอเตอร์ brushless นะครับกำลังห้าร้อยวัตต์ส่วนคุณลักษณะทาง mechanic ทางกลนะ dimension นะครับเท่ากันนะแตกต่างกันที่ตัวมอเตอร์ครับแล้วก็วิธีการควบคุมเขานะครับผม หลักๆนะครับก็โครงสร้างเหมือนกันเดี๋ยวไปลง detail เรื่อง dimension ครับผม